สร้างเธอ ให้มาเจอฉัน และสร้างคนนั้น เป็นคู่แข่งฉันทำไม สร้างฉันให้มาเป็นลอง สร้างเธอให้สองหัวใจ และยังสร้างใครได้เธอไปของ ฉันเหมือนใบไม้ที่รอวันเช้า พอ รองรักเขา แต่กลายเป็นลักซ้ำรอง ทุกคืนฉันทน เจ็บช้ำสองแก้มมีน้ำตานอง ไม่อาจเรียกร้องขอความเป็นธรรม ฉันเองผู้ ผิด ที่คิดรักเธอ ยอมรับเสมอเกิดมาเพื่อช้ำ จากคิดเสว่า เกิดมา มีกรรม เราเองผู้ทำจะไปโทษใคร ใหญ่โรคสร้างความหลักอันสุขราม และสร้างความช้ำโลกเอ๋ยสร้างมาทำไม ให้คนใจเดียวเกิดมา ใหญ่ฟ้าส่งคนหลายใจ ส่งมาทำไม ส่งมาเพื่อลวง ถึงแม้ว่า สุรัตน์บดีจะไม่อยู่เคียงข้างพระวรกายของเหมวัต แต่ก็จะไม่ลืมสัญญาข้อที่3นอนไหนก็จะนอนด้วยกัน ขอเป็นเพียงแค่หน้าตำหนัก สุรัตน์วดีก็จะไม่ใช่ผิดสัญญา
หลับตาก็หลับไม่ลง นางคิดว่าเรามีความสุข อยู่กับแม่กันนิกา แต่จริงๆแล้วเราทุกข์เหลือที่ สุรัตวดี จะเป็นยังไงก็ช่าง วันนี้พี่จะไปหาเธอ ดูสิ กันนิกานี่ร้ายนะ นี่ขนาดตัวหลับ ให้นางข้าหลวงมานอนเฝ้าหน้าห้องนี่เธอ ไม่ต้องมานอนเฝ้าคุมหน้าประตูติดแจหรอก กลับไปนอนห้องของเธอได้แล้วไป สุรัตวดี
ทูลกระหม่อมของเมีย ใช่ว่า สุรัตวดีมา เรียกร้อง ให้พระองค์ต้องบกพร่อง ต่อกันนิกา แต่ที่หม่อมฉันมา สัญญาข้อ3ที่มีให้กันไว้
มันนอนไหนฉันนอนนั่น
ขอเพียงแค่หน้าตำหนักตรงนี้ คงจะไม่เป็นการรบกวน
สุรัตวดี เจ้าไม่ได้รบกวนพี่ คุยที่นี่ที่จะไม่เหมาะ ขอบใจยังจำสัญญาได้พี่ขอโทษกลับไปรอตำหนักเดี๋ยวพี่จะตามไป
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เป็นความประสงค์ของพระองค์ หม่อมฉันทูลลาไปค่ะ
เอา
โอ้เรียกไม่มืดค่ำ
ตอนนี้เนี่ย
โอ้ย
สุรัตวดีมาหาฉัน
ฮะ
เธอร้องไห้น่าสงสารมาก ฝากกันนิกาไปด้วยฉันจะตามไปหาสุรัตวดีเพื่อปรับความเข้าใจ
แล้วเมียก็บอมล่ะ โอ้ย งวงเงียงวงเงียเว้ย เราจะหลับ จะหลับจะนอนก็เมียมั่งก็เอ้ยต้องมาเฝ้าอีบ้านี่ เอ้ยเอาดูท่านนอนเอา โอ้โหเสียยี่ห้อหมดเลยเว้ย โอ้ จริงๆเว้ยไอเราก็อุ้ย แหม่ เอานอนให้มันดีๆหน่อยเว้ย จะผิดลูกผิดเมียจะบาปเพื่อกู ง่วงก็ง่วง ยังไงให้มันเช้าๆกันสักวัน นอน
ไอ้บ้า มึงทำไมเนี่ย
นอนเฝ้า
เฝ้าพ่อมึงสิ มึงมานอนที่นี่ได้ยังไง
ไม่ได้เฝ้าพ่อเฝ้าแกแหละ
แล้วเมื่อกี้จะทำอะไร
ทำอะไร
มึงฟุกมาที่ไหน
คนง่วงมันก็สับประงกเป็นธรรมดา
มึงว่าอะไรที่นี่ ที่นี่มันตำหนักของกู แล้วสามีกูไปไหน
ถามเมียระหว่างนี้เขาไปแล้วฉันมานั่งเฝ้ามานั่งคุยแล้วเช้ายัง
ไปไหน
โอ
ไป้ไหน
ถามทำไมเขาจะไปไหน
ก็อยากจะรู้อ่ะมึงต้องรู้ ว่าพานุวัฒน์เห็นวัดไปไหนบอกกูมาเดี๋ยวนี้นะไปไหน
อยากรู้ไหม
ไม่บอกหรอกไม่บอก
เดี๋ยวบอกแล้ว เขาไปหาเมียเขา
ไม่รู้ว่าฉันจะสร้างเรื่องหรือเปล่า กันนิกานะคงไม่ยอมแน่ ถ้าหากว่าเห็นมาวัดมาที่นี่ ฉันจะทำยังไงดี องค์ ทำแบบนี้ กันนิการู้เขาจะไม่พอใจ รีบเสด็จกลับเถอะเพคะ
อีกใจก็อยากให้มา แต่ปากก็อยากให้ผัวกลับ สุรสดี ความจริงยังหนีความจริงไม่พ้นเอาเถอะ พี่ก็ห้ามใจพี่ไม่ได้ ถึงแม้กนิกาจะห่วงห้ามจะกักกันบริเวณห้ามไม่พี่ออกไปไหนมาไหน แต่ใจของพี่มาวัดมาเรียกร้องตลอดเวลา เอาเถอะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ต่อไปนี้เนี่ย พี่จะไม่ทนอะไรต่อไปแล้ว พี่จะขออยู่กับสรวดีคนที่พี่รัก เป็นนางหนึ่งในดวงใจ หายงอนหรือยังอะ
เปล่าหม่อมฉันไม่ได้งอน หม่อมฉันดีใจต่างหาก ที่ได้ยินคำพูดนี้จากพระองค์เอง
ก็สัญญาใจสามข้อ พี่ไม่
เกิดเรื่องแล้วสิมึง
กันนิกาเดี๋ยว ไอ้เป้าพามาทำไม เดี๋ยว กันนิกา
อ่านปะ
เร็ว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 
จะไปไหน ไอ้เหี้ย
จะวิ่งแล้ว